ทนายตั้มพูดแล้วปอโรเบิร์ตมาปรึกษาอะไรก่อนพูดต่อหน้าไม่รอดทั้งคู่ หนึ่งในเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีการเสียชีวิตของดาราชื่อดังแตงโมนิดา โดยได้พลัดตกจากเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งตอนนี้กำลังมีการสอบสวนความจริงจากเพื่อนทั้ง5คนกันอยู่ ซึ่งล่าสุดทนายตั้มทนายที่คุณปอคุณโรเบิร์ตได้เข้าขอให้คำปรึกษาได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการ เนชั่นกรองข่าวระบุหนึ่งในเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีการเสียชีวิตของดาราชื่อดังแตงโมนิดา โดยได้พลัดตกจากเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งตอนนี้กำลังมีการสอบสวนความจริงจากเพื่อนทั้ง5คนกันอยู่ ซึ่งล่าสุดทนายตั้มทนายที่คุณปอคุณโรเบิร์ตได้เข้าขอให้คำปรึกษาได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการ เนชั่นกรองข่าวระบุซึ่งทนายตั้มบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนทั้งคู่ส่วนเหตุผลที่ไม่รับทำคดีนี้ทางทนายตั้มก็ได้บอกว่า เป็นเหตุผลส่วนตัวและไม่สะดวกใจในการทำคดีผมรู้จักกับน้องแตงโมด้วย